นี่แน่นี่แน่สลบให้ฉันไหมสลบไหมโอ้โหเลือดมันไม่ลดเลยกูตายแน่โอ้ยเลือดมันตีแรงมากเลยมันเก่งมันเก่งมันเก่ง หนีรอดแล้วหนีรอดแล้วเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งไปดูขนาดตัวเลยบ้าไปแล้วตายได้เลยผมตายได้เลยผมตาย
นึกว่าจะแน่ เห็นเดินเข้ามาตีก่อนแท้ๆ
คุณอยากที่จะซื้อของผมหรือว่าขายของให้ผมก็ได้ครับงั้นผมเลือก
อ๋อ
ไอ้
น้อยนะ
ไง
โย
ได้ไงเฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน
ไม่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมเต้เต้นะครับหรือว่ามีตั้งสองชิ้นนั่นเองวันนี้ผมจะมาทำการ cast เกม Palworld ซึ่งจะเป็นคลิปแรกของการ cast เกมกับผมนะครับเพราะงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วก็ผมไม่เคยเล่นเกม Palworld มาก่อนแล้วก็ไม่เคยดู spoil มาด้วยซึ่งนี่ก็จะเป็นการเล่นแบบ real ๆครั้งแรกกับผมเลยนะครับทุกคน ใช่ตั้งชื่อเอาเป็นเต้เต้ธรรมดาก็ได้ มาเต้เต้ธรรมดา มีผู้ชายหรือไม่โอ้โห สภาพผู้ชายแต่ละคนอันนี้มันใครวะเนี่ยเทพสุดเหรอโอ้ตาขาวด้วย ไอ้นี่อะไรเนี่ยนักบอลเหรอโอเคโอเคผมว่าผมเป็นตัวผู้หญิงดีกว่า เรามาเป็นมิคุกันมีอะไรปรับบ้างมีหนวดมีตาเอ้ยอันนี้สวย สีดวงตาสีเหลืองไปเลยอันนี้ก็ได้มาเริ่มกันเลย เอ้ยพวกเรามันมีมนุษย์มานอนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเรากินมันได้ไหมอ่ะเฮ้ยมันตื่นแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดอะไรนะ
รอฉันด้วยสิ
ปวดหัวชะมัดเลย เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ
หอคอยคือกุญแจสำคัญ ต้นไม้มีความจริงอยู่
ต้นไม้อย่างนั้นเหรอ ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจก็เถอะนะ
อ้าวแล้วเราก็วางเข้าเกมเลยหรือ โอเค เก็บกิ่งไม้ตกอยู่ไม่ก็ตัดต้นไม้เหรอได้ไม้เอ้ยไก่ ชื่ออะไรวะชิกิปี้
ปีว้อย
ชิกิปี้เหรอ
ใช่
ชกเลย
ฮ่าฮ่าเมื่อกี้ว่าไงนะ
ชกมัน
ไอ้
อ๋อต้องกดค้างเฮ้ยไก่โจมตีไก่ไหนมันกัดคนได้วะ
ตีฉันทำไมวะ อย่า
แกทำไรแกไม่ดีอะไรฮะแกไม่ดีอะไร
เฮ้ยอ๋อ
นี่ เอา
ไม่ยอมหรอกเว้ย
วิธีแค่นี้เหรอมาดิ
ไม่ยอมไม่ยอม
เก่งกับไก่ก็เอาเหรอวะจังหวะนี้อ่ะ ตายไป ได้เนื้อชิกิปิมาชิกิปิโอ้ยชื่อนี่ใครอ่ะนักสำรวจผู้รอดชีวิตเหรอ โอเคเก็บไม้ดีกว่าตอนนี้ก็ทำตามที่ภารกิจมันบอกก่อนแล้วกันนะ กด ESC เพื่อเปิดหาคู่มือตัวรอด งั้นก็ไหนดูหน่อยสิ ตรงนี้ มันคือ อ๋อพวกคู่มือพวกเราไม่จำเป็นต้องใช้หรอกกด B อ๋อโต๊ะครับวางโต๊ะครับไว้ตรงนี้ก็ได้หรอบ้างเผื่อนายจะใช้ด้วยเหรอนะ อ่าฮะแล้วก็ F ก็คือสร้าง เรียบร้อยนั่นแหละสวยก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เดี๋ยวนั่นเราจะมีกระบองมาทำไมอ่ะทุบสัตว์ให้สลบเหรอแต่เราก็มีโปเกบอลอยู่แล้วนี่หว่า ช่างเถอะทำขวานดีกว่า ไปขวานต้องการหินเพิ่มตอนนี้ หยิบมันเลยอะไรอ่ะน่าจะเป็นปุ่มโยนบอลหรือเปล่าน่าจะใช่ทำมืออย่างนี้ใช่แน่นอนโอเคไปเอาหินดีกว่า let's go เอ้ยมีไม้เก็บมาก่อนแล้วกัน มาหิน หินแล้วก็ฮะอะไรเนี่ยช่างเถอะเก็บมาเก็บมาเก็บมาหมดเลยคือตอนนี้ผมสงสัยว่าถ้าผมกด Q จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันบอกให้ผมกด Q เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้โปเกบอลเหรอแปลว่าเมื่อกี้ผมโยนทิ้งไปฟรีๆอะนะอ้าวแล้วสัตว์เกมที่ตายมันไม่หายไปด้วยเหรอเนี่ย คือว่าถ้าผมต่อยมันจะได้เนื้อไหมอ่ะไหนลองดูดิชับแหละชับแหละ โอเคไม่ได้ไปละไปทำอย่างอื่นดีกว่า เก็บไม้เก็บไม้มา ทำขวานทำขวาน อาจจะต้องใช้ขวานแร่มันหรือเปล่า ไม่น่าเกมน่ารักอย่างนี้ไม่ได้ใช้ขวานแร่ โอเคพอละมาครับเลย อ้าวต้องกด F ด้วยเหรอเนี่ย มากด F นึกว่ากดแล้วได้เลยนะ อ๋อโอ้โหนี่มัน Ark Survival เลยนี่หว่ามันเลยอย่างแรกหีบเก็บของแล้วก็โต๊ะซ่อมเหรอโต๊ะซ่อมไม่จำเป็นหรอกมั้ง บ้าน เดี๋ยวนะนี่มันน่าจะโปเกบอลโอเคน่าจะเป็นกล่องพยาบาล มันเอาไว้ทำไมอ่ะไม่รู้ดิไฟเผื่อหนาวตายแล้วก็ บ้านใช่บ้านเอาแค่นี้แหละเฮ้ยอะไรฟ้าแปลกๆเดี๋ยวเราไปดู diamond เจอ diamond แล้วเฮ้ยลงไปมาลองคุณหน่อย เออ มันขุดไม่ได้อะสงสัยใช้ pickaxe มันเป็นหินด้วย โอเคต้องทำ pickaxe ก่อนฮะ คือตอนนี้เขาบอกให้ผมทำโปเกบอลซึ่งมันต้องใช้ไอ้แร่ฟ้าๆแล้วก็ไม้กับหินด้วยโอเคงั้นผมขอฟาร์มของแป๊บนึง time lapse
หลีกไปหลีกไปเฮ้ยนี่มันทางเดินของฉันเฮ้ยหยุดนี่ซะจริง
เราเจอไก่สู้กับแกะด้วยฮะ <laughs> แต่หินอยู่ไหน หินหายไปไหนหมดมีหินเต็มเกมแต่ไม่มีหินที่เก็บได้สักอันโอเคฟาร์มครบแล้วมาเลยมา pickaxe เดี๋ยวพวกเรามาลองขุดแร่ฟ้ากันดูดีกว่า ไปลงไปเฮ้ยกระโดดอย่ามาเจอแล้วพวกนี้มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยจ๋อไอ้เนี่ยนี่นะอ่ะเนี่ยได้ละสองอันโอเคไปดูแกะดีกว่าทำไมมันมีสาระสงสัยขึ้นด้วยแกพวกแกสงสัยอะไรฉันฮะคือตอนนี้ผมได้อีก pickaxe ละตอนนี้ผมเลยอยากจะทำอันนี้มากเลยไอ้โปเกบอลจะได้จับสัตว์สักตัวมาเป็นพวก level up แล้วเอ้ยธนูน่าจะสำคัญลูกธนูด้วยลูกธนูด้วย แล้วก็เตียงนี่น่าจะใช่สำคัญมากน่าจะเอาไว้ save ไม่ก็นอนให้เช้ามั้งแล้วก็พวกอุปกรณ์ซ่อมไม่น่าจะจำเป็นนะไม่รู้จะไปซ่อมอะไรมาครับเลยเขาบอกให้พวกเราโจมตีเหล่าพามให้เลือดมันเหลือน้อยๆแล้วก็โยนบอลใส่มันซึ่งนี่มันเหมือนโปเกมอนเลยนี่หว่าแค่เราลงสนามเองโอเคมาลองดูกันตรงนั้นมีไก่อยู่พอดีด้วยน่าจะง่ายน่าจะง่ายเฮโยสวัสดีไก่ทั้งหลายฉันขอจับพวกนายได้ไหมอ่ะ
ถ้าแกจะจับฉันมันจะเร็วไปอีก100 ปีโว้ย
โอ้โหดูถูกกันเกินไปแล้ว ได้เลย
อย่าดีแต่ป่าเข้ามาเลยดีกว่า
คือตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าถ้าผมตีตัวเนี้ยไอตัวนั้นจะหันมาหรือเปล่าโอเคผมจะกลัวทำไมวะผมมีขวานนี่หว่านี่ไงนี่ไงมาดี
อ้าวเฮ้ยได้มาตีจริงมาตีจริงเพื่อนช่วยด้วย
มาดีเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไม่โดนเลยไม่โดนเลยเฮ้ยเจ๊เรากระโดดลบไป
โอเคฉันมาช่วยแล้ว ย่า มันหลอกกระบวนทางเราได้หมดเลยว่ะเพื่อน
แน่นอนอยู่แล้วนี่ใครครับนี่เตเต้นะครับนี่ไงตายนะ ตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่งโอเคเหลือแค่แกคนเดียวแล้วแกจะยอมไปเป็นพวกฉันไหม
ยอมก็บ้าแล้ว
งั้นคงต้องใช้เกณฑ์กำลังบังคับนี่ไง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 เป็นไงล่ะโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยไปเลยโปเกมอน
ย่า ไม่ยอมนะเว้ย
โอ้ย มาเลย 100% ด้วยแหละแกหนีไม่พ้นแล้ว
ยินดีด้วยคุณได้พาวตัวแรกแล้วชื่อของมันชื่อชิกาปิอ่อนแอและอร่อยมากเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อ่อนแอที่สุดเคียงข้างกับแลมบอลไม่ว่าจะถูกล่ามากแค่ไหนมันก็จะโผล่มาเห็นเสมอ
งั้นเหรอเนี่ยอ่อนแอและอร่อยมากซะด้วยนะขอดูหน้าตาหน่อยสิเอามาเลย
ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยนี่มันลักพาตัว
อะไรนะ
มันลักพาตัว
ไม่ได้การละแกพูดมากไปมาดิกลับมาเลย ไม่ทุกคนไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคเราไปทำภารกิจต่อดีกว่านะ อยากรู้ว่าตัวชมพูชมพูนั่นทำอะไรได้อะเอ้าแล้วทำไมมันวิ่งหนีเราอ่ะ
เราดีเร็วนะแกคนที่มาลักพาตัวชิคกี้ปี
ฮะ
โดนแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวไม่ได้การแล้วมาดิเดี๋ยวอย่าไปฟ้องตำรวจนะเว้ยมาดิ คือตอนเนี้ยผมกำลังหาทางให้ชิคกี้ปีผมฮิวเลือดอยู่เหมือนเขาจะสร้างกล่องพยาบาลเอ้ย
คุณล่มมาจากเรือปังเหรอ นี่ก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอคนที่ไม่มีกลิ่นสาบพวกพานก่อนนี้นะมันเป็นเหมือนก่อนนรก คนที่ฉันรู้จักก็ไม่เหลือรอดอีกแล้ว พวกพานนั้นเต็มไปทั่วทุกที่ ระวังตัวด้วยล่ะ
เอาจริงๆนะพี่ผมบอกเลยพี่ถือ shotgun ขนาดนี้พี่น่ากลัวสุดในป่านี้แล้วตอนนี้ผมสร้างไอ้กล่องพยาบาลเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลองใส่ไก่ของผมเข้าไปดูว่าจะเป็นยังไง กด F เลย แล้วก็ลากเข้าไปผมว่าน่าจะฮิวเลือดได้นะซึ่งใช่ผมสันนิษฐานถูกเก่งจริงๆแค่นี้ก็รอเวลาเร็วๆๆๆผมไม่รู้นะเนี่ยว่าเกมนี้มันดาวได้โอ้ยจะแข็งตายแล้วสร้าง เรียบร้อยอุ่นอ้าวแล้วไม่ต้องใส่ไม้ด้วยเนี่ยอย่างนี้ก็สวยสิครับเดี๋ยวผมจะ stack หน่อยผมคิดว่าน้ำหนักสำคัญแล้วก็พลังโจมตีสำคัญมากเพราะว่าจะทำให้พวกสัตว์จับง่ายขึ้นตกลงไปเลยนี่อันนี้อย่างเจ๋งอะเราทำอาหารได้ด้วยนี่ไข่ดาวเลยไข่ดาวผมชอบกินไข่ดาวมากอะลองหน่อยสิเฮ้ยทำไข่ดาวแต่มีไก่มาให้ด้วยสุดยอดสุดยอดดูนี้เราจะได้ไก่มาด้วยไหมถ้าไม่ได้นี่โกรธนะเนี่ยเปิดดูเลยเอ้าแล้วไก่ผมไปไหนอะนี่มันหลอกลวงผู้บริโภค ไอชิคกะปิแกกินไปหรือเปล่าฮะ อ๋อลืมไปมันหลับอยู่นี่หว่าเฮ้ยโอเคยอม
ทุกคนระหว่างที่ผมฟาร์มของอยู่ดีก็มีใครไม่รู้เดินมา
ใครวะพ่อคาเล่เหรอมันกดคุยได้ไหมอ่ะอ๋อได้ด้วย
ยินดีต้อนรับครับผมมีสินค้ามากมายมาสำหรับการขายคุณอยากที่จะซื้อของผมหรือว่าขายของให้ผมก็ได้ครับ
งั้นผมเลือก ไอ้
น้อยนะ
ไอ้ไง เฮ้ยมันมีปืนมันมีปืน
ให้แกหนีหรอก
บ้าไปแล้วขี้โกงแกมันขี้โกงหลบมาขี้โกงหลบมาขี้โกงชิคกะปิโจมตีมันเลย จังหวะนี้แหละซ้ำเลยลุม
หาที่แล้วแก
นี่ไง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 เป็นไงล่ะเก่งเหรอเก่งเหรออุ้ยได้เงินด้วยโอ้โหดีจัด
หน่อย
ผมเวลแค่3ตอนเนี้ยและไอตัวนั้นอ่ะมันเวล15ซึ่งตอนเนี้ยผมมีโปเกบอลแล้วแต่ผมอยากจะจับมันมากเลยมันเท่มากผมจะลองกระบองทุบมันดูนี่นะนี่นะสลบให้ฉันไหมสลบไหมโอ้โหเลือดมันไม่ลดเลยกูตายแน่โอ้ยเลือดมันตีแรงมากเลยมันเก่งมันเก่งมันเก่ง หนีรอดแล้วหนีรอดแล้วเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งไปดูกระดาษตัวเลยบ้าไปแล้วตายได้เลยผมตายได้เลยผมตาย
นึกว่าจะแน่ เห็นเดินเข้ามาตีกอดแท้ๆที่ไหนได้ ไม่ได้เรื่องเลย
โอเค เราจะพักความสนุกไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน เราจะไปต่อกันใน EP ที่ 2 ถ้าทุกคนอยากดูก็พิมพ์กันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย ใช่ไหมเจ้าไก่น้อย ใช่ละครับพี่ นั่นแหละครับทุกคน แล้วก็ผมขออภัยด้วย คลิปนี้ผมลืมเปิดเสียงเกม มันก็เลยไม่มีเสียง แต่ไม่เป็นไรผมใส่เอฟเฟกต์ไปให้นิดหน่อยก็น่าจะดูดีขึ้นนะก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรผมเพิ่มก็บอกกันที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปนั่งอ่าน โอเค ปิดท้ายด้วยชิคกะบิ เอาเลย อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ไม่งั้นจะตามไปจิกแกถึงบ้านเลย